สวัสดีเด้อจ้ะเออ Tutaphafan ที่หอที่เห็นนั้นตึกที่เห็นนี่มันเป็นอันเพิ่นเอิ้น The Waag ก็คือตาชั่งน่ะค่ะ ตึกอันหอตาชั่ง อันชั่งน้ำหนักที่ว่าคนมันเอาของมาขายสมัยเก่า ต้องเอามาชั่งหม้องนี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่ได้ทำแล้วจ้ะ เป็นอันสถาปัตยกรรม งามเด้อค่ะตึกก็ได้ ตึกหอตาชั่งเนาะค่ะเนาะ บ้านเราเพิ่นเอิ้นหอตาชั่ง ตึกใหญ่ค่ะยาวเข้าไปข้างในค่ะ หอตาชั่งค่ะ